สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแนะนำหุ้นนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็คือหุ้น BEM หรือหุ้น BEM นั่นเองนะครับ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจคมนาคมขนส่ง ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นความช่วยเหลือ ความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยบริษัทแห่งนี้เป็นคู่สัมปทานกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย และการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้า และก็การทางพิเศษนะครับ ก็คือทางด่วนนั่นเองนะครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่8บาท35 สตางค์นะครับ ก็ลบมา 2.34% นะครับ งบการเงินปี 64 นะครับ มีสินทรัพย์รวมนะครับ อยู่ที่ 115,000 ล้านบาทนะครับหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ 77,000 ล้านบาทนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ 37,000 ล้านบาทนะครับ และได้รวมนะครับ อยู่ที่ 8,000 ล้านบาทนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 600 ล้านบาทนะครับ PE นะครับ โอ้โห ถือว่าสูงเลยนะครับ PE อยู่ที่ 107.82 เท่านะครับ PBV อยู่ที่ 3.37 เท่านะครับ ในส่วนของเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 1 บาท 20 สตางค์นะครับ ต่อ 1 หุ้นนะครับ การจ่ายปันผลนะครับ ปี 64 จ่ายไปเมื่อเดือน 5 นะครับ ก็จ่ายเป็นเงินปันผลนะครับ อยู่ที่ 0.10 บาทนะครับ ประมาณ 10 สตางค์นะครับ ต่อ 1 หุ้นนะครับ โดยปกติแล้วตัวนี้จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ แต่ปี 2020 และ 2021 นี่จ่ายครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาเนื่องจากโควิดนะครับ มาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับ โดยวันนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่8บาท35 สตางค์นะครับ โดยมีแนวรับแรกนะครับอยู่ที่8บาท20 สตางค์นะครับ และมีแนวต้านอยู่ที่8บาท 40 สตางค์นะครับ ก็ใกล้ๆเลยนะครับ ก็ถ้าอยากเป็นขาขึ้นนะครับ ต้องยืนเหนืออยู่8บาท40 สตางค์ให้ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือ8บาท75 สตางค์ให้ได้นะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ เต็ม 10 ผมให้สัก 7 นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็โควิดและโรคใหม่ก็ยังระบาดอยู่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่า ต้นปีหน้าจะเปิดประเทศได้หรือเปล่านะครับ เศรษฐกิจจะดีหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ